สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint 2007 นะคะ ตอนแรกค่ะ ก็คลิกเปิดโปรแกรมเลย ค่ะ หน้าตาของโปรแกรม PowerPoint นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีพื้นหลังสีขาว ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน พื้นหลังให้สวยๆ ตามที่เราชอบก็ให้มาคลิกที่ Design แล้วก็คลิกตรงลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ที่มีคำว่า Background แล้วก็คลิกที่ Picture or Texture Fill นะคะ จะมี Texture ให้เราเลือกสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ชอบก็ ให้คลิกตรงไฟล์ที่เราเซฟรูปสวยๆไว้นะคะ ก็หาเลย สมมติว่าเราได้รูปนี้นะคะ แล้วก็ คลิกเลยนะคะ การคลิกเลือกอย่างนี้นะคะ จะใช้ได้แค่สไลด์เดียวค่ะ เป็นสไลด์ต่อสไลด์นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้ สไลด์ของเราเนี่ยมีภาพสวยๆอยู่ทุกหน้าเลย ก็คลิกที่ apply to all ค่ะ แล้วก็ close นะคะ การเพิ่มสไลด์นะคะ ให้กลับไปที่ home ค่ะ แล้วก็คลิก new slide ตรงนี้นะคะ คลิกสไลด์ตามที่เราชอบได้เลย ค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับหน้าแรกจะเป็นการเพิ่มชื่อเรื่องค่ะ การเพิ่มชื่อเรื่องก็ให้เราพิมพ์ชื่อเรื่องที่เราชอบที่เรากำลังจะทำนะคะ อย่างเช่น เรื่องขนมเค้ก ค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีตัวอักษรโดยการที่คลิกครอบข้อความนะคะ แล้วก็ ไปเปลี่ยนสีอักษรตรงนี้ค่ะ จะมีสีให้เลือกสวยๆเยอะแยะเลย ส่วนอันที่สองนะคะ เป็นการเพิ่มชื่อเรื่องรองค่ะ ก็ให้พิมพ์ไปนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าต้องการจะเป็นสีอักษรนะคะ คลิกครอบข้อความและ ตรงนี้นะคะ จะเป็นวิธีใหม่ค่ะ ให้คลิก ตรงนี้ด้วยคลิกเพิ่มสีตามใจชอบเราเลย นะคะสำหรับตรงนี้นะคะตรงกรอบ จะสังเกตว่าถ้าเราพิมพ์ตรงนี้จะมีกรอบที่เป็นรอยปะขึ้นมานะคะ ถ้าสมมติอยากให้กรอบลงสีนะคะ แล้วก็คลิกที่ตรงหัวมุม แล้วก็ คลิกไปที่นี่ค่ะ format แล้วก็จะได้กรอบสวยๆนะคะ กรอบสวยๆ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะมี รูปแบบตัวอักษรด้วยนะคะ สวยๆอย่างนั้นเลย ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการ เราจะสอนการแทรกรูปภาพนะคะ ความจริงตรงนี้จะเป็นหน้าที่เราจะใส่ข้อมูลของหัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นหัวข้อย่อยลงมา แต่ วันนี้เราจะมาสอนการแทรกรูปภาพค่ะ ให้คลิกไปที่ Insert นะคะ ถ้าเราเลือก Picture จะเป็นการเลือกรูปภาพที่เรา เซฟเอาไว้แล้ว รูปภาพที่เราต้องการ นะคะ ให้คลิกเลือกที่ Picture แล้วก็ เลือกภาพนะคะ ก็ Insert แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากจะแทรกรูปภาพ เป็นภาพตัดปากที่โปรแกรมมีมาให้นะคะ ให้คลิกที่ Insert Clip Art ค่ะ แล้วมันจะมีกรอบเล็กๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ คลิก Go ค่ะ แล้วก็จะมีรูปภาพขึ้นมาให้เรา แล้วก็เลือกรูปภาพตามใจชอบเลย ค่ะ นะคะ เลือกได้หลายภาพค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ถ้าสมมติว่าอยากให้อันนี้ภาพใหญ่ขึ้นก็ขยาย คลิกที่ ลูกศรสองหัวค่ะ คลิกให้เป็นรูปสองหัวแล้วก็ปรับขนาดขยายเลยค่ะ เคลื่อนย้ายภาพนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติอยาก จะเคลื่อนย้ายภาพให้ คลิกที่รูปภาพค่ะ จนเป็นลูกศรสี่หัว แล้วก็ย้าย ภาพตามที่เราต้องการ ไปไว้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ สุดท้ายค่ะ เราจะสอนการ ให้ตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ค่ะ การทำให้ตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ เราจะคลิกที่ Animation แล้วก็คลิกตรง Animate นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีให้เราเลือกนะคะ ได้หลายแบบ นี่ ค่ะ การคลิกที่ all at once นะคะ ก็คือขึ้นมาครั้งเดียวทั้งหมดเลย สมมติเรามี2ประโยค แล้วก็จะมี แล้วคลิกตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น all at once นะคะ จะขึ้นมาพร้อมกัน2ตัว ถ้าสมมติอยากให้ เป็นตัวเดียวเคลื่อนที่คนละแบบกัน แล้วก็จะคิดว่า by first level paragraph ค่ะ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เรา เรียบร้อยค่ะ ไม่ยาก อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ขึ้นมาทีละตัวให้เรานะคะ ต่อไปค่ะเป็นการ เปลี่ยนสไลด์นะคะ การเปลี่ยนสไลด์นะคะ ก็ให้คลิกที่ Animation ค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เลือก นี่ค่ะ เอฟเฟกต์เยอะมาก ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ระยะเวลานะคะ ระยะเวลาในการเปลี่ยนสไลด์นะคะ ว่าจะช้าหรือกลางๆ หรือว่าจะ เคลื่อนที่เร็วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสียงของ ระหว่างเปลี่ยนสไลด์นะคะ ค่ะ ก็ให้เราเลือกตามใจเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ว่าจะให้สไลด์เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการเปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการก็ให้คลิกเพิ่ม ตรงนี้นะคะ แต่ว่าสมมติเราไม่ต้องการ แล้วก็คลิกออก แล้วก็มาคลิกตรง on mouse click ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ แล้วจะคลิก save as นะคะ เมื่อเรา เซฟครั้งแรกค่ะ ก็ให้เลือก ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกแฟ้มที่เราต้องการจะเลือกเก็บเอาไว้ ค่ะ คลิกเซฟเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะดู สไลด์ใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราต้องการจะดูสไลด์ทั้งหมดให้คลิกที่สไลด์โชว์ตรงข้างล่างนี้นะคะ ก็ คลิกเมาส์ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสิ้นการใช้งานของโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2007 ค่ะ ขอบคุณค่ะ